ในประเทศเล่วธนาคารใดที่สามารถผูกมัดหรือว่าหับเงินจาก YouTube ได้ สวัสดีเนาะยนินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องจั channel น channel เนาะเป็นช่องที่จะให้ความรู้และข้อมูลข่าวสารให้กับคนล่าสำหรับทุกทุกทานที่ถามเข้ามาในช่องของปอนวะันนาเนาะเนื่องจากว่าซ่องปอนวันนาตอนนี้เป็นช่องวิถีชีวิตและสายทั่ทวไปเนาะก็เลยว่าสำหรับข้อมูลข่าวสารต่างๆก็จะมาอยู่ในซ่องของจั channel, นปอน channel เนาะ หลายคนถามตั้งแต่หลายปีจนฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังถามอยู่นะว่าเข <_ an> าจะผูกมัดบัญชีธนาคารใดสำหรับการหักเงินจาก YouTube <_ an> คือคอยขอตอบในคลิปนี้เลยว่าที่คอยใส่ในกลารค,คิดว่ามันได้100%แท้ก็คือเป็นธนาคารการขาต่างประเทศลาวและธนานาลาวการใดเส้นกันเนะาะเพราะว่าลูกซิ์ ามาบอกเนาะขาจ้รส่งข้อความมาบอกว่าจานตอนนี้น้องพูกมัดบัญชีธนาคาราพัฒนาลราเงินกบเข้าปกติเดิมจานนะประมาณนี้นะอันนี้ถือว่าได้และอีกกรถามหนึ่งนะสกุลเงินเดชมันได้เฉพาะดอลลาร์บอรหรือว่าเงินกีบหรือว่าเงินบาทเนาะอันนี้ได้ทุกสกุลเงินเลยเนาะเงินกีบเงินบาทเงินดอลลาร์ก็ได โซว่าเฮาเป็นเงินกีบแต่เงินใน YouTube เป็นเงินโดลาลาเวลาทีเขาโอนมาเนาะมันจะทำการแลกเปลี่ยนหรือ convert อัตโ,ตโนมัติตามอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในประเทศนั้นๆนโอเคนะสำหรับคลิปนี้กาเอาไว้ซัมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อคลิปต่อไปนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบอกพลาดข้อมูลใหม่จากซ่องจันปอน channel มีคำถามได้สามารถได้จาก Comment, อยู่รวมคลิปวิดีโอนี้ได้นะ